ขับแป๊บเดียว 2,500 โลแล้วครับ ได้เวลาเข้าศูนย์แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะให้สิริพาไปนะ ถามสิริก่อน สิริพาไปตีลีหน่อยสิ
ขอโทษนะพอดีไม่เข้าใจ
<laughs> ไปเรียนหนังสือไปสิริ
ขอโทษนะ พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
โอ้ยเนาะ ไม่เคยเข้าใจอะไรเลยนะ เอาอย่างนี้ สิริพาไปศูนย์ฟอร์ดใกล้ๆหน่อยสิ เฮ้ย เออ
กำลังแสดงผลสำหรับสิริพาไปศูนย์ฟอร์ดใกล้ๆหน่อยซิ
5 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง โอ้โห มันใกล้ตรงไหนเนี่ย1 ชั่วโมงอะ เอางี้ สิริ กินข้าวหรือยัง
เดี๋ยวนะ คุณคิดว่าฉันคือสิริใช่ไหมคะ ขอบคุณที่ชมค่ะ
เออพอ <laughs> ไป เดี๋ยวผมจะพาไปศูนย์ฟอร์ดนางรองครับ อันนี้กินข้าวเพิ่งเสร็จครับ นางรองน่าจะมีนะ เติม500วิ่งได้200โล เมื่อกี้เติมน้ำมัน500ครับ วิ่งได้200โล ถือว่าประหยัดไหมพี่น้อง <coughs> เมื่อวานผมเติม จากขอนแก่น500นะ ก็วิ่งถึง ละหานทรายนะ ปั๊มเชลผมเติมเชลวิ่งได้ไกลมาก จริงๆผมรู้สึกได้ว่า เติมปั๊มเชลนี่วิ่งได้ไกลมากเลยนะ ขนาดน้ำมันเขาแพงนะตั้ง40 บาท วิ่งได้ไกลจริงครับเชล แจ๋วเลยครับ ต้องเติมปั๊มเชลแล้วแหละ แพงก็ช่างอะแต่วิ่งได้ไกลเนาะ สิริไม่รู้จักที่ตีหลีเลยเว้ย ไม่ไหว เอาไปเจอกันที่ศูนย์ฟอร์ดครับพี่น้อง เอาละครับตอนนี้เดินทางมาถึงศูนย์ฟอร์ดแล้วครับศูนย์ฟอร์ดนางรอง ไม่รู้ว่า เขาว่างหรือเปล่านะครับ ฟอร์ดไฮเทค บุรีรัมย์ 2,000 โลครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมั่งระยะ 2,000 โล โอ้โห ติดต่อใครได้บ้าง ยังไงเนาะ ไม่มีใครมารับเลย หรือเราต้องเดินไปเอง นี่ครับสภาพ ไม่ต้องล้างครับหน้าฝน ลุยอย่างเดียวครับล้างไปก็เสียแต่เงินครับ เช็คระยะ 2,000 โลครับก็ไม่รู้ว่าเขาเช็คอะไรมั่งครับ โอ้ ศูนย์นี้ใหญ่ดีนะ มีที่นั่งเล่นนั่งกินกาแฟ โอ้ หน้าตามันก็เหมือนกันนะ มันผิดแค่ว่ามันบางทีพวกนี้มันมีลงมีเลท เช็ค 2,000 โลครับ
อ๋อ
ครับ
ลูกค้าเช็คมีนัดหมายไหมคะ
ไม่ได้นัดครับ
อ๋อได้
ครับได้เนาะ
ได้
ครับ
เดี๋ยวพูดนะคะ
ครับ เช็คอะไรมั่ง 2,000 โล
อ๋อเราต้องสอบถามเจ้าที่ด้านล่าง
อ๋อครับผม เดี๋ยวพาเดินดู พวกตอนเดียวนะครับ ออปชั่นมันจะเป็นยังไง เกียร์ธรรมดา เหม็นมากเลย5 เกียร์ 6 เกียร์ถอยหลัง ภายในดำ ตัวนี้เท่าไหร่ 508,000 589,000มาดูคันนี้ครับ รับรถ 2,900 นี่ ผมอยากได้เลทนี่แหละ นี่ เปลี่ยนได้เนาะ เนี่ยผมอยากได้เลทตัวนี้เลย ของผมมันไม่เลทอ่ะ มาดูตัวแคปหน่อยแคป พวกนี้จะไม่มีระบบ ล็อกคันเร่งนะ ไม่น่ามีนะพวกนี้ เกียร์ธรรมดา ของผมไม่มีนะ เนี่ยเทอร์โบ ตรงเนี้ยไม่มีนะ หรือว่ามีอะไม่ได้สังเกต เนี่ยสวยอะมันตัวนี้เลดสวยมากเลย สี่ประตู มาดูสี่ประตูกันหน่อยมี ล็อก คันเร่งไหม มีหรือเปล่า ไม่มีนะ มีล็อกอันนี้อยู่นะล็อกเลน แต่ล็อกคันเร่ง มีไหม ไม่เห็นปุ่มล็อกคันเร่งนะครับ หรือมีครับไหน ไม่มีนะ นี่เอเวอเรสต์ครับ เอเวอเรสต์เนี่ยมีแน่นอน แม็กสวยด้วย ของผมน่าจะเป็นมือเลดให้เนาะ น่าจะใส่เลดให้หน่อยเนาะ นี่โอ้โห นี่ ตัวนี้ มี เหมือนกันเดะเลย ภายใน แต่ภายในเขาต่างกันอยู่นะ ตัวนี้ ไม่มีขับโฟนะ ไม่มีนะ ตัวนี้ไม่ใช่โฟวินครับ แต่มีระบบล็อก คันเร่งล็อกอะไรเหมือนผมอยู่ ล็อกเลนล็อกอะไรมีหมด สวยอยู่เอเวอเรสต์ Wildtrak ไม่มีเลยครับ Wildtrak เขาบอกให้นั่งรอก่อนนะครับ โอ้เขามีโอวัลตินมีขนมให้ แจ๋วเลยครับ กินก่อนนะพี่น้อง นี่ก็ชงมาให้เลยนะ แจ๋วครับ เดี๋ยวขอกินก่อนครับ เดี๋ยวไปดูเขาทำอะไร พี่ มีล้างรถไหม
กับมีฮะ
อ๋อล้างให้ด้วยเด้อ
ได้
<laughs> อ๋อคือมาต้องล้างให้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็ ล้างสีภายนอก
ครับ
แต่ไม่ได้ดูดฝุ่นนะ
อ๋อไม่ได้ดูดฝุ่น
ได้
ครับครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากพี่
นี่สมุดรับประกันอยู่ในรถใช่ไหม
ครับอยู่ในรถเลย2,000 โลทำอะไรมั่งพี่
2,000 กิโลเดี๋ยวผมเอารายการมาให้มันจะเป็นตรวจเช็ค หลังไอ้นั่นเฉยๆอะหลังส่งมอบรถเฉยๆมันก็
อ๋อ อ๋อตรวจแค่ตรวจหลังส่งมอบเฉย
ใช่แล้วก็เข้าไปดูโปรแกรมข้างในว่ามันมีอะไรต้องอัปเดตไหม
ๆอ๋อครับครับ
เดี๋ยวผมเอารายการมาให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับครับขอบคุณมากพี่ อ๋อล้างให้อยู่แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้ใส่อะไรครับพี่
ผมบอกฮะ
คลุมเบาะ
กันเปื้อน
<laughs> กันเพื่อน
ใช่
โอ้
กันเปื้อนกันเปื้อนเลย ฝั่งนี้
อันนี้มันเครื่อง3,000เหรอพี่
ข้างใน
เนี่ยเครื่อง3,000ไหม
2.0
2,000นี่
เครื่อง 2,000
อ๋อ ไม่ถึง3,000
ไม่ถึง 3,000 เป็นของแรปเตอร์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ใช้เป็นเครื่อง ดีเซลตัวเล็กหมดแล้วครับ
อืม
มี 2,000 เทอร์โบคู่กับ 2,000 เทอร์โบธรรมดา
พวก Wildtrak มี2,000เทอร์โบคู่หมดเลย
ก็แยกเหมือนกันมี 2 เครื่อง
อ๋อแยก อ๋อไม่สองเครื่อง
เว้นแรปเตอร์ครับแรปเตอร์จะเป็นเครื่องเบนซิน V6
อ๋อครับ ประมาณนั้นครับ เนี่ย กุญแจมีอยู่ในรถอันหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ